สวัสดีครับ ร้าน JJ BIKE SHOP ครับผม วันนี้ New Forza สามร้อย เข้ามาติดกล่องเป็นรุ่น SHAD สี่สิบหก ลิตรนะครับผม ขนาดความจุ สี่สิบหก ลิตร ใส่หมวกได้ สอง ใบเต็ม ตัวสีแดงด้านหลังนี้เขาจะเป็นแค่แถบสะท้อนแสงนะครับ ไม่มีไฟ แอล อี ดี นะ นี่ภายใน สี่สิบหก มันจะมีสายรัด กันหมวกกระเด้งพอเวลาเราใส่ของเยอะๆ หรืออะไรเงี้ยครับ ขอบก็กันน้ำรอบใบ ดีไซน์สวยงาม กดมันก็จะล็อกไปในตัวเลยนะครับ ตัวนี้ก็บิดกุญแจเป็นแนวนอน ล็อก บิดเป็นแนวตั้ง เปิด ตัวนี้เปิดด้านบน ส่วนถ้าเราจะเอากล่องออก เราง้างตัวด้านล่างนี้ยกกล่องขึ้นได้เลยนะครับ นี่ รุ่น เอส เอช สี่สิบหก นะครับ ตัวนี้จะมีเบาะพิงด้านหลังนิ่มๆ เป็นฟองน้ำหนามากนะครับ นี่กดเข้าไป นิ่มนั่งสบายมาก เหมาะกับคนซ้อนเลย แหลกด้านหลังเป็นแหลก เหล็กพับงานเป็นสีดำด้าน powder coat นะครับ เป็นสีด้านนะ สวยงามมาก ตรงรุ่นใส่กับมือจับเดิมได้เลยนะครับ สำหรับแบบอยากได้งานเนียนๆ สนใจติดต่อที่ร้าน JJ BIKE SHOP ได้โดยตรงเลยครับ